อ้วนผอมอ้วนผอม วันนี้ วันนี้เลิฟมาเรียนแต่เช้า เลิฟมาเรียนแต่เช้าครับ อ่ะ มวยตั้งการ์ดกันแล้วเอา อ่า ไหวคู่ละไหวคู่ละ รักกันรักกันจับมือกันจับมือกัน อ่าตั้งการ์ดครับตั้งการ์ดพร้อมตั้งการ์ดเอ้ย เอ้ย แกงจึงได้แห้งแต่ถึงน้องเอ้ยน้องเครียดแล้วเครียดแล้วเครียดแล้วครับหัวซักใส่กันแล้ว เครียดแล้วต่างคนต่างเครียดแล้ว วางมวยวางมวย เอ้ยเลยเบ้ยง่ามันสิหัก เอาละครับเอาละ เอ้ย ควรบอกว่าอยานะ อยานะ อย่านะพี่เลิฟอย่านะ อย่านะเอ้ยอย่านะเอ้ย ครับเอาละครับ มวยคู่เอกนะครับฝั่งหนึ่งพร้อมฝั่งหนึ่งอ้วน อ้วนพร้อมจอมสน เย็บเรื่อยนะครับเย็บเรื่อย อ้วนตั้งรับอ้วนตั้งรับมาวะมาวะ มาวะ อ้วนบอกว่ามาวะมาวะ เอ้ยอย่าต่อยอย่าต่อยพี่เลิฟอย่าอย่าอย่า อย่า เอ้ยดาวระวังเด้อจับได้เด้อจอยเอ้ย มานี่เบิ้งมานี่เบิ้ง มานี่มานี่เอาถึงเอ้ยเครียดแห้งเครียดแล้วดาว มาครับ เออเอ้ย เราเอ้ยมาแยกหน่อยเราเป็นกรรมการหน่อยเรา เรามาเป็นกับเอ้ย เรามาเป็นกรรมการหน่อยกรรมการครับกรรมการ นี่ ผูกสั้นโพดผูกสั้นโพดเลยบอกว่า บ่ถึงบ่ถึงบ่ถึง ตาบอกว่ายับมาอีกยับมาอีกยับมาอีก ตาบอกว่ายับมาอีก ตาบอกว่ายับมายับมาบ่ฮอด เอ้ยเอ้ยเอ้ย เริ่มนั่งโชว์หน่อยแล้วนั่งโชว์หน่อยแล้วเริ่ม เอ้าดาวยก ยกตูดดาวยกตูดโชว์แล้ว พี่เลิฟทำได้ไหมพี่เลิฟทำได้ไหม โอ้ย เอาเอา เอา ขาเงาๆคู่เอก ตอนเช้ามวยตอนเช้า เออเอ้ยทั้งแขนทั้งขาทั้งมือเลยบัด ถ้าบอกว่ายับมาเบิ้ง ยับมาไกลๆ มันตั้งลำล่ะตั้งลำล่ะ พี่เลิฟสะกิดสะกิดเอ้ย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  เอ้ยเอ้ย ตาบอกว่ายับมาไกลๆเบิ้งยับมาไกลๆเบิ้ง เอ้ย แล้วบอกว่าเอา เอ้ย นอนละนอนละ เมื่อยแล้วนอนกันเลยบอก เมื่อยละนอนกัน ติว นอนกันนอนกัน มันบอกลุกขึ้นลุกขึ้น งั้นมาท่านจบยกเลย เอ้าเอ้า เราไอ้เรา มาแยกมวยคู่เอกหน่อยเร็วเรา เราไปไหนวะ เอ้ยเย็บซ้ายเย็บขวาเย็บหน้าเย็บหลัง เขียดเขียด เขียด เอ้ยเอ้ยเขียดแห้งเขียดแห้งยับมาเบิ้งยับมาไกลๆเบิ้ง เลิฟยอมแพ้ครับยอมแพ้แล้วครับยอมแพ้ ยอมแพ้แล้ว พอมาเป็น พ่อมาเป็นกรรมการแล้วพ่อมาเป็นกรรมการแล้วพอพอ เอาชกหน่อยชกยกที่เท่าไหร่เรา หลายยกหรอ เก็บอีหยัง เจ้าเอาอีกแล้วเจ้ารับหลังเจ้าอีกแล้ว เจ้า
แม่
เออเออเออเอ้ย พี่หลงเอาหยัง
นั่นนั่น
หยุดนะพี่เลิฟหยุดนะ อย่าลอย เสือลอย โอ้ยหุ่นจะแม่นแตกต่างกันเนาะ หุ่นนี่เต้าเมา ไปอยู่กับแม่พิมพ์จังคือกัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย แยกย้ายแยกย้าย วันนี้เจ๊เอ้ยมาจับแยก เออเออเครียดแล้วเห็นบ่เครียดแล้ว ฮะ แยกนักมวยออกจากกัน พักยกพักยก พักยกครับ โอ้พี่ฟ้ามาพี่ฟ้ามา พี่หลงเฮาพี่ฟ้ามาแล้วพี่ฟ้ามาแล้ว พี่ฟ้ามาแล้ว เรามันอยู่ไหนวะเรียกมันไม่ไม่สนใจเลยมันอยู่ไหนวะ เราอยู่นี่เองเหรอ เรา เรา ไปหาพี่พิมพ์ไหม นี่เรา เราไปหาพี่พิมพ์ไหม เออแม่ไม่ให้ลงครับ ลงยังไงลงไปเล่นขี้จมเนาะ
กำลังอาบน้ำเนาะ
อาบน้ำแล้วไม่ไหม เอ้ย พี่พิมมาแล้วพี่พิมมาแล้วเออ พี่พิมมาแล้ว ฮะฮะพี่พิมมาแล้วพี่พิมมาหับไปแล้ว
เอ้ยอย่าไป
พี่เหรอ
ปีดีแท้
เออพี่พิมมาหับไปแล้ว เออไอ้แล้วเด็กฝาก ดูลูกเหนียงมันสิ เหนียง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 สิเหนียงเหนียงเหนียง ใช่ไหมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
มาจากไหน เรา
เป็นกำลังใจให้กับช่องพี่เลิฟด้วยนะครับ
อ่าแลบ
สวัสดีครับ <laughs>